Say hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับตั๊กแตนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแตนก็แบบ เอ่อ แตนทำคอนเทนต์ให้กับชีวิตตัวเองใหม่ <laughs> อย่าเพิ่งงง อย่าเพิ่งงง คือเหมือนแตนตั้งเป้าไว้ว่า ถ้า ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกโกรธใคร โมโหใคร ไม่พอใจใคร หรือรู้สึกว่าใครไม่รักเราก็ตาม ใครก็ช่างนะ ไม่เกี่ยว ถ้าเรารู้สึกแบบนั้น เราจะต้องรักตัวเองแล้วก็เปย์ตัวเอง ซึ่งวันนี้แตนก็ไปเปย์ตัวเองมา เห็นไหมคะ <laughs> แตนก็ไปเปย์ตัวเองมา นี่ค่ะ ดู ตุ้มหู เป็นทองนะคะ นี่ เป็นทองแล้วก็ฝังพลอย ฝังอะไรเบาๆนะคะ แล้วก็นี่สร้อยเป็นลายเลสเล็กๆนะคะ แต่ว่าสร้อยเนี่ยซื้อเล็กๆมา แล้วก็นี่ค่ะ เป็นกำไลข้อมือนะคะ กำไลข้อมือวิบวับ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  แต่ก็เลยมีความรู้สึก เฮ้ย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เวลาเราโกรธใครโมโหใครไม่พอใจใครหรือรู้ รู้สึกว่าเขาไม่รัก ใครก็ช่างที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ย ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องเปย์ตัวเอง เราจะต้องรักตัวเอง เปย์ตัวเองอาจจะไม่ได้แค่ซื้อทองอย่างเดียว เราอาจจะซื้อทอง ซื้อเพชร ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน ซื้ออะไรที่มันมีมูลค่า อะไรแบบนี้ค่ะ แตนก็เลยมีความรู้สึก เออ ตั้งแต่วันนี้ไป แตนจะเปย์ตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่แตนได้รับความรู้สึกแบบนี้ก็ตาม นี่เป็นชิ้นแรกที่แตนทำแบบนี้ นี่นี่นี่ วันนี้แตนไป ที่ห้างทอง นี่มา เนี่ย ไปห้างทองมา ไปซื้อทองมาที่บางกอกโก นะคะ นี่ เอ่อ อันนี้ <laughs> แต่ซื้อกล่อง กล่องใส่ทองมาด้วย เขาไม่ได้ให้ฟรีนะ อันนี้ซื้อแยกมา แต่ว่า เอ่อ ร้านเขาขาย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าอันเนี้ยเขาคิดแตนแค่ ห้าร้อย เขาลดให้ เก้าสิบเก้า บาท อันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นถุงทอง ถุงทอง สามถุง เพราะว่าทองอะแตนใส่มาเลยไง เนี่ย คือไม่ค่อยเห่อะป่ะ เนี่ย ใส่มาเลย ไปซื้อปุ๊บ แล้วก็เดินใส่มาเลยจ้า ก็ดูเห่อะแบบว่า กล่องเขาก็จะเป็น แต่ถุงเขาให้มาก็โอเคนะ ดีนะ เอ่อ กล่องเขาก็จะให้มาเป็นแบบกล่องทั่วไปอะค่ะ คือถ้าเราอยากได้เราก็ต้องซื้อเอา อันนี้จะเปิดให้ดูว่าเขาให้ ให้กล่องมาแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นตัวข้อมือ อันนี้นี่ ก็จะใส่ อันนี้เขาก็จะใส่ให้ในนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็จะมีถุงอย่างนี้มาให้แล้วเราก็ใส่ไว้ อันนี้คือแตนใส่เลยไง ก็เลยไม่ได้ใส่มาในนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันเล็กกว่า เพราะว่าอันนี้เป็นตัวคอ ตัวคอเนี่ย อันนี้ก็จะ เออ แต่กล่องมันเท่ากันนี่หว่า แมวแมวแมวนี่ อันนี้ก็จะเป็น ตุ้มหู เนี่ย เขาก็ให้ใส่ในนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวจะเปิดราคาทองให้ดู ที่ไปซื้อมาในวันนี้ อันนี้คือกล่องที่แตนซื้อมา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาลดเหลือให้ ห้าร้อย ทองเราใส่ ทองเราใส่ไว้อยู่แล้ว ก็เลยในนี้ก็เลยไม่มีทอง ก็เลยจะเป็นใบเสร็จแทน นี่ค่ะ กล่องมันก็จะแบบเนี้ย สำหรับเอาไว้ใส่ ใส่สร้อยคอได้ด้วย ใส่แหวน ตรงนี้มีที่ใส่แหวน ตรงนี้ใส่ เลสข้อมือได้อะไรเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ก็ไม่ได้หรูหราหมาเห่าอะไร แต่ก็เออ นะ นี่ เดี๋ยวจะเปิด เปิดใบเสร็จให้ดู ไปซื้อมา วันนี้เปย์ตัวเองไปเบาๆ นี่ค่ะ ชิ้นแรกก่อน นี่ ไหนวะ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ให้ดู อันนี้ นะฮะ เป็น เป็นใบรับประกันสินค้านะคะ เป็นใบรับประกันสินค้า ซึ่งเขาในนี้เขาแบบว่า เขาเขียนระบุวันที่มาเวลาที่เราไปซื้อใส่เบอร์โทร คือแบบเหมือนทำประวัติเราไว้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบเขาก็จะแบบว่าถ้าปีหนึ่งเราซื้อทอง เป็นล้านกว่าบาทอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาจะให้ทองฟรีหนึ่งสลึงมั้ง อะไรประมาณนี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็เซ็นไป อันนี้เป็น เอ่อ เป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้าจุดแปดศูนย์ นะคะ ยอดเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือ ทอง นะคะ สร้อยข้อมือนะคะ ตัวนี้ แสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ น้ำหนักนะคะ ห้าบาท บาทหนึ่งมัน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ ก็คือตัวนี้ นะคะ อันนี้สร้อยข้อมือผ่านไป อันนี้ก็จะเป็นสร้อยคอ นะคะ อันนี้จะเป็นสร้อยคอ สร้อยคอ เมื่อกี้ข้อ ข้อมือห้าบาท อันนี้ สร้อยคอ อันนี้สองบาทนะคะ สองบาทเอง นะคะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะคะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท นี่ค่ะ นี่ ตอนนี้ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับสร้อยคอสองบาท ผ่านไป เหลือตุ้มหู นี่ ตุ้มหู ตุ้มหูตัวนี้นะคะ อืม เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันทองนะคะ น้ำหนัก เจ็ดจุดหกสอง กรัมนะคะ อันนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ตุ้มหูนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เรียบร้อย สามใบเสร็จ สามใบเสร็จ ยอดรวมนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ที่จ่ายไปนะคะ ได้ทั้งสามอย่างนี้เลยนะคะ ตุ้มหู สร้อยคอ แล้วก็สร้อยข้อมือ เป็นการเปย์ตัวเองที่แบบดีมากเลยนะคะ เวลาโกรธใครโมโหใครจัดเลย ตอนนี้ตั้งคอนเทนต์แบบนี้ รู้สึกว่าใครไม่รักเมื่อไหร่ เราต้องรักตัวเอง เราต้องรักตัวเอง เราต้องเปย์ตัวเองนะคะ นี่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือใบเสร็จ แล้วเขาก็จะมีใบเซอร์ให้มาแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นใบเซอร์จากทางร้านนะคะ เขาก็จะเขียนมาข้างในว่าอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีรายการ แล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อเยอะๆๆมันก็จะเต็มช่องนี้ใช่ป่ะ เวลาเราไปซื้อ อ่า ร้านเดิมอะไรอย่างเงี้ย เราสะสมแต้มไว้ อันนี้เขาเขียนว่าสะสม สิบ รายการแรกของสมนาคุณคุณหรือว่า Gift Voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท ถ้าสะสมยอดซื้อครบ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> ล้านห้า ได้สร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงหนึ่งเส้น อืม ได้ฟรีเลยถ้าเกิดซื้อครบล้านห้า แล้วก็ใช้เป็นส่วนลดค่ากำเนิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่ะ เลิศจ้ะ อย่างน้อยก็ยังดีนะ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือใบเสร็จของ ห้าร้อย บาท นี่ตัวนี้เขาขาย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เราก็ไปซื้อเข้ามาเพื่อเวลาเราถอดเราก็จะได้ใส่ เอ๊ะ วันนี้ให้รางวัลตัวเองจบไปหนึ่งอย่าง ใครจะเอาคอนเทนต์นี้ไปใช้เนี่ย แตนไม่ว่าเลยนะคะ แตนไม่ห่วง เพราะว่าการที่เรารักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกนอย เราไม่พอใจหรือโกรธอะไร หรือรู้สึกว่าใครเขาไม่รักเราอย่างเงี้ย คนที่เราคาดหวังว่าเออแบบเขาจะดีกับเรา ถ้าเกิดเรารู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกแย่ เราก็เปย์ตัวเองค่ะ นี่เป็นการสร้างคอนเทนต์ที่ดีมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เรียบร้อยนะคะ สำหรับการเปย์ตัวเองในวันนี้ก็เลยมาเล่าสู่ทุกๆคนนะคะ เผื่อใครจะเอ่อลองเอาไปทำตาม จริงๆมันไม่ต้อง คือตามจำนวนเงินในกระเป๋าเราก็ได้ จริงๆมันไม่ต้องเยอะ ถ้าสมมติว่าเรามีน้อยเราก็ซื้อน้อยอะไรก็ซื้อทีละนิดเป็นแหวนทีละวงก็ได้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ อะไรก็ได้ อันนี้แบบแตนก็ขายของเยอะมากกว่าจะได้นะคะ ไม่ใช่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ อันนี้แตนก็จะเก็บไว้ แต่ก็จะเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ในอนาคตวันข้างหน้า อะไรอย่างเงี้ย เราต้องรักตัวเอง ค่ะ เก็บไว้ในอนาคตในวันข้างหน้า เราต้องรักตัวเอง เรียบร้อยหนึ่งถุง ได้ไปแล้วนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ใครที่รู้สึกนอยรู้รู้สึกอะไรเหมือนแตนก็เราอาจจะ อืมทำแบบนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ อย่างน้อยเราก็มีเราเราต้องรักตัวเองให้เป็นนะคะ ให้กำลังใจทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ คอนเทนต์ของวันนี้จบแล้ว เอาไปไว้ใจวันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่คิดจะให้ใจกับผู้ใดมาก่อน เจอหนุ่มสกลนคร